รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไม เก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกันไหม ในบ้านของเราเอง
สนับสนุนรายการโดย ปตทพลังที่ยั่งยืน บริษัท สิงห์คอร์ปอเรชั่น จำกัด
สวัสดีค่ะ วันนี้มหัศจรรย์เมืองไทย พาคุณผู้ชมมาที่จังหวัดนครปฐมค่ะ และที่นี่นะคะเราจะมาดูความมหัศจรรย์ของวิวัฒนาการยานพาหนะรวมถึงเครื่องจักรกลต่างๆนะคะ ที่มีการสะสมขึ้นในประเทศไทย โดยชาวไทยของเรานี่เองค่ะ แต่ว่าด้านในนะคะจะมีรถโบราณรุ่นอะไรที่น่าสนใจบ้างนะคะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกันไปเถอะไปไปด้วยกัน
รวมถึงมีปรัชญาและแนวคิดอะไรในการสะสมรถโบราณ ต้องเข้าไปหาคำตอบกันด้านในค่ะ
ได้เวลาต้องทิ้งงานให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจร เธอก็มีกระเป๋า
และตอนนี้นะคะเราก็เข้ามาอยู่ภายในเจษฎาเทคนิคมิวเซียมแล้วนะคะ กับคุณสุชาดาล้วนรอดนะคะ หรือว่าคุณหญิงนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
โอ้คุณหญิงคะเข้ามาด้านในนี้มีแต่รถสวยๆงามๆสีสันแปลกตาทั้งนั้นเลย ว่าแต่ประวัติความเป็นมาของที่นี่เนี่ยเกิดขึ้นมาได้อย่างไรคะ
ค่ะ ที่นี่ก็เป็นของคุณเจษฎาเดชสกุลฤทธิ์นะคะ เป็นพิพิธภัณฑ์ที่คุณเจษฎาเนี่ยเริ่มสะสมรถเองนะคะตั้งแต่มีรถคันแรก
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เล่นเลย
แล้วก็เหมือนแบบมีแรงบันดาลใจขึ้นมาว่า
อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่
อยากมีคันต่อๆไปแล้วจนวันหนึ่งเนี้ยค่ะ
จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ้างเท่าไรคือไม่คนไท
แกก็แบบ สะสมไปเรื่อยๆ จนกระทั่งมีเยอะละ
ค่ะ
เก็บไว้ดูคนเดียวก็
ย
แค่นั้นใช่ไหมคะ ดีก็เลยคิดขึ้นมาว่าต่างประเทศเนี่ยก็มีพิพิธภัณฑ์แบบนี้ ก็เลยอยากให้คนไทยนะคะ ได้เห็นรถรถในยุโรปอะค่ะ ที่แบบไม่ใช่แค่ภาพในหนังสือละ ก็อยากให้ได้มาเห็นได้มาสัมผัสใน
อ๋อ ค่ะ
ในตัวเป็นๆของรถว่ารถเป็นยังไงอย่างเงี้ยค่ะ แล้วก็ตรงนี้ก็เป็นแหล่งเรียนรู้ให้กับเด็กๆได้ด้วยว่าวิวัฒนาการของการผลิตรถแต่ละยุคนะคะ มันก็จะไม่เหมือนกัน แล้วก็แต่ละประเทศก็จะใช้วัสดุในช่วงหลังสงครามเนี้ยไม่เหมือนกัน
โอ้เนี่ยแหละค่ะคุณผู้ชมคะเป็นสิ่งที่น่าสนใจมากค่ะที่สำคัญเลยก็คือว่าเป็นนักสะสมชาวไทยของเรานี่เองนะคะที่มีการสะสมรถโบราณของทางของต่างประเทศของทางยุโรปนะคะแล้วก็เอามาให้เห็นในประเทศไทยของเราให้กับเด็กๆได้เรียนรู้กันด้วย
ค่ะ ยุโรป ใช่ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญเนี่ยอยากจะทราบมากเลยรถคันแรกของที่นี่เลยที่คุณเจษฎาได้สะสมเนี่ยคือคันไหนคะ
ค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูด้านในกันค่ะ
ได้ค่ะไปดูกันค่ะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอน
รถคันไหนเป็นคันแรกที่คุณเจษฎาสะสมคะ
คันนี้เลยค่ะ
คันนี้เลยเหรอคะโหน่ารักมากเลยค่ะ
ใช่ค่ะ
เห็นติดเลขหนึ่งเอาไว้ด้วย เอ๊ะรุ่นนี้ยี่ห้ออะไรคะเนี่ย
อันนี้เป็น Messerschmitt เค อาร์ สองร้อย ค่ะ เป็นรถของเยอรมันค่ะ
อ๋อจากเยอรมนีแสดงว่าคุณเจษฎาไปเห็นรถคันนี้เข้าแล้วแบบเกิดถูกใจอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
ค่ะ ก็คือว่ามันมีความพิเศษอยู่ที่ว่ารถเนี่ยปกติก็ทำมาจากเหล็กหรืออะไรใช่ไหมคะแต่คันนี้ทำมาจากชิ้นส่วนของปีกเครื่องบินนะคะ
ค่ะ ฮะทำจากชิ้นส่วนของปีกเครื่องบิน
ใช่ ใช่ค่ะ
ปีกเครื่องบินก็สามารถที่จะนำมาทำเป็นรถยนต์ได้เหรอคะเนี่ย
ก็บริษัท Messerschmitt เป็นบริษัทที่ผลิตเครื่องบินเงี้ยค่ะ แล้วก็ช่วงสงครามเขาก็ถูกสั่งห้าม
อ๋อ
ของก็มีเหลืออยู่ ก็เลยนำมาผลิตเป็นรถที่ไว้วิ่งในอุโมงค์ช่วงหลังสงครามอะค่ะ
ค่ะ อ๋อก็คือว่าจะเป็นรถที่มีไซส์ที่ค่อนข้างจะเล็กๆหน่อยวิ่งในอุโมงค์ได้สะดวกนั่นเองนะคะอุ๊ยอันนี้เปิดเอ๊ะประตูอยู่ด้านไหนคะเนี่ย
ใช่ค่ะ ค่ะ <laughs> เปิดแบบนี้
<laughs> หาประตูไม่เจออ๋อ
จะหนักมากเพราะว่าเป็นชิ้นส่วนภายในหน้าปัดแล้วก็ทุกอย่างก็เป็นของที่ผลิตเครื่องบินหมดเลยค่ะ
อ๋อ เหรอคะ
ค่ะ
โอ้โฮยอดเยี่ยมไปเลยเอ๊ะตอนนี้ยังขับได้จริงๆไหมคะเนี่ย
ขับได้ค่ะ <laughs>
ยังขับได้อยู่นะคะคุณผู้ชมคะถ้าใครอยากมาเห็นของจริงของแท้ๆเลยเนี่ยก็มาดูได้ที่เจษฎาเทคนิคมิวเซียมเลยนะคะ
ค่ะ ที่บอกว่าติด number ไว้ก็เพราะว่า
ค่ะ
เราเอาไปวิ่งเทิดพระเกียรตินะคะ วันพ่อวันแม่ทุกปีค่ะ
ค่ะก็คือจะเป็นรถคันแรกที่มีการสะสมกันเลยนะคะอายุประมาณกี่ปีแล้วคะเนี่ย
ค่ะ อันนี้ประมาณ สี่สิบห้าปีเงี้ยค่ะ
สี่สิบห้าปีโหสีสวยด้วยสีเลือดหมูนะคะโอ้ด้านในก็ยังมีการต่อสายอะไรทุกอย่างละเอียดอยู่เลยนะคะพวงมาลัยนี้แปลกมากเลยค่ะไม่ใช่เป็นแบบกลมๆอย่างที่เราเห็นกันทั่วไปนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอเข้าไปดูใกล้ๆดีกว่า
จะนั่งได้สองท่านนะคะ
ให้ผู้หญิงนั่งหน้าเป็นคนขับ
<laughs>
เพราะว่าเราไม่กล้าขับเอง กลัวพัง
เนี่ยค่ะเวลานั่งก็จะอย่างนี้
อ๋อ ค่ะ
ส่วนคนนั่งก็จะเอาขาเข้า
ขอซ้อน อ๋อ
ระหว่างกันเนี่ยค่ะ
ค่ะ ประมาณอย่างนี้นะคะนี่
ใช่ เกียร์ก็จะอยู่ทางด้านนี้เป็นเกียร์แบบ
อ๋อ เกียร์ก็อยู่ด้านข้าง
ค่ะ
ไปจะไปไปเที่ยวกัน ไปจะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นโตใครจะทำให้โลกแตก เรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อน ได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปเป็นเนจร
อืมรถที่เราเห็นตรงนี้นี่คันเล็กๆ น่ารักมากเลยเอ๊ะยี่ห้อ บี เอ็ม ดับเบิลยู เลยหรือเปล่าคะ
ค่ะ แบบนี้ที่เปิดประตูทางด้านหน้าแบบนี้ก็จะมีโทจาน ไฮเคน แล้วก็ บี เอ็ม ดับเบิลยู ไอเซต้านะคะ
ตรงนี้นี่เป็นวิวัฒนาการยังไงบ้างอะคะ อันนี้เกิดมาจากรุ่นไหนอะคะ
ก็ช่วงหลังสงครามโลกเหมือนกันค่ะ ประตูจะมีพิมพ์เดียว ประตูจะเปิดเหมือนตู้เย็นก็คือ
ฮะ
ต้องประหยัดเหล็ก
ค่ะ
อันนี้ก็เยอรมันอีกแล้วอย่างนี้ค่ะ
อ๋อ
ปัจจุบันรถต้องมีสี่พิมพ์ใช่ไหมคะ สี่ประตู
ค่ะ
แต่อันนี้
สี่ประตู
ใช่ประหยัดเหล็ก
นี่ประตูเดียวประหยัดเหล็ก
ใช่ค่ะ ก็นั่งได้แค่สองคน
อ๋อ แล้วก็ขับ
แล้วก็มีทางเข้าออกทางที่สองด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะว่ากฎหมายเยอรมันในยุคนั้นก็คือเหมือนแบบว่าถ้าเกิดอุบัติเหตุจะได้สามารถช่วยคนเจ็บออกได้ ก็เลยออกทางด้านบนเนี่ยค่ะ
ค่ะ อ๋อ เอ๊ะ มีไซเรนด้วยเหรอคะเนี่ย
เป็นรถตำรวจเก่าในยุคนั้น
<laughs> เป็นรถตำรวจเก่านั่นเองนะคะคุณผู้ชมคะ
ค่ะ
โอ้โห ด้านในนี้ก็
เข้าไปนั่งได้นะคะ
ยังดูแบบครบถ้วนหมดเลยนะคะ ยังมีการต่อสายเอ่อไว้ต่างๆด้วย สามารถขับได้จริงๆไหมคะ
ค่ะรถในพิพิธภัณฑ์ประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ของทั้งหมดที่มีนะคะ สามารถใช้งานได้จริงๆค่ะ
ยังใช้งานได้อยู่ ยังเป็นรถที่มีชีวิตอยู่นั่นเองค่ะเข้าไปนั่งได้ใช่ไหมคะ
ค่ะ ค่ะเชิญค่ะ
ขออนุญาตนะคะ โอ้ <laughs> ประตู
ก็ปิดลงได้
อ๋อ
และก็คือพวงมาลัยอะค่ะ
นี่
จะติดกับประตู สมมุติว่าเวลาปิดก็จะมาพอดีกับเราพอดีเลยเนี่ยค่ะ
อ๋อป้า
เวลาปิดลง ก็จะพอดีเลย
อันนี้ขอเป็น เอ่อ อินเสิร์ตไปก่อนนะคะ มีกระจกด้วย กระจกไว้มอง มองหลังเหรอคะ
มองหลัง <laughs>
เดี๋ยวปรับกระจกก่อน โอเคค่ะ ทุกอย่างยังอยู่ครบถ้วนหมดเลยนะคะ อย่างรถคันนี้เนี่ยส่วนใหญ่แล้วด้านหลังรถอะค่ะ ก็จะเห็นเขียนไว้ด้วยว่าทรงพระเจริญ
ใช่ค่ะ
เอาไปใช้ในงานอะไรบ้างคะ
ก็ทุก สิบสอง สิงหาแล้วก็ ห้า ธันวานะคะ เราก็จะนำรถของเราไปร่วมขบวนวิ่งเทิดพระเกียรติที่ตรง
ค่ะ
เอ่อ ราชดำเนินนะคะ
ค่ะ
รอบสนามหลวง บางปีก็จะไปโชว์ในวัดพระแก้วเนี่ยค่ะ
โอ้ค่ะ เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ
ปิดก่อนดีกว่าเดี๋ยวเดินไปดูต่อ เยอะมากเลยค่ะ มีสีสีสันต่างๆ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นรถรุ่นเดียวกัน
ใช่ค่ะ
ก็ปิดเบาๆ โอ้โห คุณหญิงคะ อันนี้เหมือนกับว่าต้องมีความร่วมแรงร่วมใจ <laughs> ของผู้ขับขี่ทุกคนเลยเหรอคะเนี่ย
ใช่ค่ะ <chuckles>
นี่คือรถอะไรคะ
อันนี้เป็น Conference Bike นะคะ เป็นจักรยานสามัคคีค่ะ ช่วยกันปั่น เจ็ด คน มีคนบังคับแค่คนเดียว
อ๋อช่วยกันปั่นเจ็ดคนเลยนะคะเนี่ยโหขับยากไหมคะเนี่ยรุ่นเนี้ย
ค่ะ ก็คือเหมือนปั่นจักรยานทั่วไปอะค่ะ แต่ว่าจะมีคนบังคับคนเดียวก็คือเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา แต่ที่สำคัญก็คือไม่ไม่สามารถถอยหลังได้
อ๋อ
ถ้าเราตีวงไม่ได้เนี่ยเราต้องลงมาลากละ <chuckles>
เอาล่ะ มีทั้งหมดด้วยกันสี่ล้อ เอ๊ะหรือสามล้อ
สี่ค่ะ สองสองล้อหน้า
สี่ล้อนะคะ
สองล้อหลัง
สองล้อหน้านะคะ แล้วก็สองล้อหลังจะอยู่ติดกันเลยนะคะ
ค่ะ แล้วก็ไม่มีเกียร์ช่วยนะคะ ต้องใช้แรงเราอย่าง <chuckles>
แรงเราอย่างเดียวค่ะ ระบบแมนนวลนั่นเองนะคะ
ค่ะ ค่ะ
เดี๋ยวขอลองดูนะคะ
ลองปั่นไหมคะ
ได้เหรอคะ
ได้ค่ะ
<laughs>
เดี๋ยวบังคับให้ก็ได้
เดี๋ยวให้คุณให้ให้คุณหญิงเป็นคนบังคับดีกว่าเนาะเพราะเราอาจจะไม่รอด
ค่ะ
นี
ขึ้นเลยค่ะ
่ ปึ๊บ อยู่ข้างกันเลยนะคะ
ค่ะ
วิธีขับคันนี้นี่ต้องขับยังไงคะเนี่ย
เราก็ปั่นเหมือนปั่นจักรยานเลยค่ะเดี๋ยวคนนี้ก็เกาะตรงนี้
ปั่นจักรยานนะคะต้องต้องพร้อมกันไหมคะ ต้องปั่นพร้อมกันไหมคะ หนึ่งหนึ่งสองซ้ำ
ก็คือได้ค่ะ ถ้า ถ้า ถ้าหญิงปั่นคนเดียวก็คือหนัก <chuckles>
<laughs> ต้องช่วยกันนะคะเอาละค่ะ
ใช่ถ้านั่งกันครบก็ได้
อย่างนั้นเดี๋ยวลองดูนะคะ
ค่ะ
ปึ๊บ อ่า สามารถไปได้จริงๆค่ะ
ใช่ แต่ถ้านั่งครบแบบเจ็ดคนก็จะเบากว่านี้นะคะ
ค่ะ อ๋อ อันนี้ก็จะแบบหนักๆหน่อยนึงถ้าเจ็ดคน่ก็คงแบบว่าวิ่งได้เร็วมากเลยนะคะเนี่ย
ใช ใช่ ก็จะหน่วงหน่วง
อ๋อ แต่แปลกมากเลยก็คือว่า เป็นจักรยานที่มีลักษณะเป็นแบบทรงกลม
ค่ะ
นะคะ
ก็เหมือนแบบว่าตามชื่อเขาก็คือ Conference Bike ก็เหมือนประชุมนอกรอบสามัคคีกันไปด้วยแบบเหมือนปั่นไปคุยกันไปใช
ปั่นไปคุยไปนะคะ แล้วก็ได้บรรยากาศด้วยนั่นเองค่ะ
่เพิ่มความสามัคคีค่ะ
โอ้ ขับได้จริงๆนะคะ อย่างที่คุณหญิงได้บอกไว้นะคะ ว่ารถภายในเจษฎาเทคนิคมิวเซียมเนี่ยประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยสามารถที่จะขับขี่ได้อยู่นั่นเองค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
พูดถึงในส่วนที่คุณหญิงพามาดูทั้งรถคันแรกที่คุณเจษฎาสะสมนะคะ รวมถึงรถบี
ค่ะ
เอ็ม ดับเบิลยู ที่เราเห็นคันเล็กๆ แล้วก็รถประเภทนี้ค่ะ เรียกว่าอะไรคะ
ก็คือถ้าเป็นรถเล็กๆกับนะคะ ก็จะเป็นตระกูลของไมโครคาร์ แต่อันนี้เป็นจักรยานนะคะ
ค่ะ
และเดี๋ยวโซนต่อไปที่จะพาไปดูก็จะเป็นโซน
อ๋อ
classic car ค่ะ
ค่ะ เอาละค่ะ แล้วก็ได้ความรู้นะคะ ในเรื่องของไมโครคาร์กันแล้ว เดี๋ยวเราไปดู
ค่ะ
classic car ด้านในในช่วงหน้าค่ะ
ในเมืองไทยมีหลายแห่งที่ไม่เคยได้เห็นเลย อยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่ได้
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้ว แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่อง และอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเสม็ดเหมือนเดิม
กลับมาเลยครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
ไปเถอะไปไปเที่ยวกัน ไปเถอะไปไปด้วยกัน ได้เวลาต้องทิ้งงาน ให้รางวัลกับหัวใจ เปลี่ยนที่นอนซะบ้างเถอะ ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นโต
Classic car คันแรกเท่มากๆเลยอะค่ะถ้าพูดถึงความมหัศจรรย์ของรถคันนี้เลยเนี่ยคุณหญิงคิดว่าคืออะไรคะ
ค่ะ ก็คือทั้ง สิบห้า คน สิบห้า ประเทศนะคะ มาร่วมกันผลิตด้วยก็น่าทึ่งละ และอีกอย่างหนึ่งก็คือตัวรถเนี่ยไม่ต้องทำสีไม่ต้องกลัวสีลอก
อืม
แล้วก็ไม่เป็นสนิมด้วยค่ะ
ค่ะ อืมแข็งจริงๆด้วยนะคะเรียกว่าใช้
ค่ะ
stainless steel เนี่ยเป็นส่วนหลักเลยของรถคันนี้นั่นเองค่ะ
ใช่ค่ะ
เดี๋ยวไปดูคันต่อไปดีกว่านะคะไปค่ะ
ค่ะ
Classic car ในแบบที่สองคือรถรุ่นไหนคะ
นี่เลยค่ะ สามคันเรียงกันอยู่นี่เลย
สามคันนี้นะคะ แดงขาวแดงเนี่ยนะคะ
ค่ะ
เอ๊ะแต่ว่าดูจากลักษณะแล้วดูแบบแปลกๆเหมือนกันนะคุณหญิง
<laughs>
<laughs> ขอดูหน่อย ทำไมมีใบพัดด้วยอะคะ
อันนี้เป็นรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะ ก็คือใต้ท้องรถก็จะออกแบบคล้ายกับท้องเรือ
ค่ะ
แล้วก็มีระบบใบพัดอยู่ด้านหลังนะคะ ก็คือท้องรถทั่วไปก็จะเป็นแบบนู้นใช่ไหมคะ ตัวนี้จะปิดหมดเลยข้างใต้
อ๋อ
ออกแบบมาให้คล้ายกับท้องเรือ มีระบบใบพัดในการควบคุม แล้วก็มีเกียร์นะคะ ข้างในสับระหว่างสับเป็นรถยนต์ แล้วก็เป็นเรือค่ะ
คุณผู้ชมคะ รถคันนี้เนี่ยเป็นได้ทั้งรถและเรือเลยโอ้โห
ค่ะแล้วก็ท่อไอเสียนะคะ ก็จะอยู่ด้านบน แล้วก็จะมีระบบดูดน้ำออก
ค่ะ
เนี่ยค่ะ เวลาลงน้ำ น้ำก็จะอยู่ใต้เส้นสีขาวนี้
อ๋อน้ำก็จะอ่ยู่ประมาณแถวๆนี้นั่นเองนะคะ
ใช ใช่ค่ะ
พอลงไปก็กลายเป็นเรือเลย ถึงมีท่ออยู่ด้านบนสูงๆนั่นเองนะคะโอ้โห
ใช่ค่ะ แล้วก็ไม่ต้องกลัวนะคะว่า เอ๊ะ รอยประตูจะมีน้ำเข้าไปหรือเปล่า เพราะว่าระบบภายในนะคะ สามารถดูดน้ำที่แบบรั่วซึมเข้าไปออกมาได้ค่ะ
โห เจ๋งมากเลยอะค่ะ นี่เป็นรถจากประเทศอะไรคะเนี่ย
เยอรมันค่ะเป็นแอมพีคาร์ค่ะ
เยอรมันเหมือนกัน ค่ะ โอ้โห เป็นรถคลาสสิก แสดงว่าอย่างในสมัยก่อนเนี่ยคือเตรียมพร้อมทุกสถานการณ์ จะลงน้ำก็ได้นะคะ จะขึ้นบกก็ได
น่าจะเป็นความพิเศษของวิศวกรผู้คิดค้น
้ ค่ะโอ้แต่พิเศษมากเลยก็เหมาะกับบ้านเราเป็นบางพื้นที่เหมือนกันนะคะ
<laughs> ค่ะ
<laughs> เฉพาะบางพื้นที่นะคะ
ค่ะ
โอ้โหเยี่ยมไปเลยค่ะไม่ต้องกลัวเลยว่าน้ำจะเข้ารถนั่นเองนะคะ
ค่ะ
แหมเยี่ยมเลยค่ะคุณผู้ชมคะคันแรกเนี่ยนะคะขอดูอีกทีหนึ่งอืมแล้วอย่างน้ำมันก็จะเติมเอาไว้ข้างใต้นี้ใช่ไหมคะ
ด้านบนนะคะ เติมน้ำมัน
อ๋อด้านบน เติมน้ำมันบริเวณนี้อ๋อตรงนี้ใช่ไหมคะ
คือฝากระโปรงนี่สามารถเปิดได้ อันนี้จะเป็นเครื่อง เครื่องมันกึ่งรถกึ่งเรือ <chuckles>
<laughs> แปลกมากเลยค่ะคุณผู้ชมคะกึ่งรถกึ่งเรือแล้วก็
ใช่
อย่าพอเป็นเรือแล้วก็สามารถที่จะเปิดประทุนได้
ใช่ค่ะ
<laughs> เปิดประทุนได้ด้วย
ก็คือถ้าถ้าเป็นรถก็คือจะใช้พวงมาลัยบังคับปกติใช่ไหมคะ ถ้าลงเป็นเรือแล้วก็ก็ใช้พวงมาลัยแต่ว่าหางเสือค่ะก็คือจะเป็นสองล้อหน้า
อืม
จะเป็นหางเสือนำทิศทาง
ค่ะพูดถึงการออกแบบรถสมัยก่อนเนี่ยต้องบอกว่าวิศวกรเนี่ยมีความเชี่ยวชาญในเรื่องของยานพาหนะดีมากๆแล้วก็พูดถึงวัสดุอุปกรณ์ต่างๆที่มาใช้ในการประกอบรถประกอบเรือแบบเนี้ยนะคะ
ใช่ <chuckles> ค่ะ ค่ะ
ก็ถือว่าเป็นวัสดุที่ดี
ใช่ ดีกว่าปัจจุบัน
<laughs> เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอย่างนักสะสมที่สะสมรถเก่ารถโบราณจริงๆเนี่ยก็คือว่าจะได้เห็น
ค่ะ
ถึงวิวัฒนาการต่างๆเด็กๆเข้ามาเยาวชนไทยเข้ามาก็ได้มาเรียนรู้กันด้วยนั่นเองนะคะ
ใช่ค่ะ ยังไม่หมดแค่นี้ค่ะเลย <chuckles>
ยังไม่หมดค่ะคุณผู้ชมค่ะ classic car เดี๋ยวเราไปดูกันต่อดีกว่าค่ะ
ใช่ค่ะ <chuckles>
โอ้โหที่นี่นี่ต้องบอกว่าเป็นแหล่งรวมทั้ง micro car แล้วก็ classic car ไว้เยอะมากๆเลยนะคะอย่าง
ค่ะ
classic car รุ่นสุดท้ายที่คุณหญิงจะพาเรามาดูเนี่ยเป็นแบบไหนคะ
สองคันนี้เลยค่ะ
ไหนเอ่ยอ๋อสองคันนี้เลย
ใช่ ความพิเศษอยู่ที่รถทั่วไปทำมาจากเหล็กไฟเบอร์บ้างแหละเหล็กบ้างแหละ แต่คันนี้ทำมาจากกระดาษ
ค่ะ ทำจากกระดาษ
ค่ะ <chuckles>
เอ๊ะแต่ทำไมเสียงเหมือนเด็ก <laughs> เสียงเหมือนเหล็ก
ลองลองเคาะเทียบดู เป็นกระดาษผสมใยผ้าเทียบกับคันนี้ดูนะคะ
อ๋อ
มันจะแน่นต่างกันค่ะ
เออคันนี้จะแน่นๆหน่อยแต่ว่าคันนี้จะเป็นกระดาษผสม
ค่ะ เหมือนใยผ้าเรซินคล้ายๆกับเปเปอร์มาเช่ค่ะ
ใยผ้า เหรอคะแล้วแบบพอเวลาขับไปเรื่อยๆนี่ไม่เป็นอะไรเหรอคะเนี่ย
อันนี้ภายนอกเนี่ยสามารถโดนฝนได้ไม่เป็นอะไรนะคะ สามารถวิ่งใช้งานได้ปกติ แต่ว่าที่มันร่อนแล้วเดี๋ยวเปิดให้ดูทางด้านหลังนะคะ ที่มันแบบ
โอเค
มีกระดาษหลุดร่อนเงี้ยค่ะ ไม่สามารถโดนน้ำได้เลย <chuckles>
ค่ะแต่ว่าขับได้หรือขับไม่ได้ทนหรือไม่ทนเนี่ยต้องบอกว่ารถคันนี้ก็เป็นรถโบราณซึ่งอยู่ในยุคแบบโหประมาณหกสิบ เจ็ดสิบได้เลยไหมคะ
ใช่ค่ะ
รุ่นเก่ามากเลยนะคะ <laughs> คุณผู้ชมคะ
ค่ะแล้วก็การผลิตรถแล้วก็การรอรถในยุคนั้นนะคะ ถ้าสมมุติว่า ซื้อรถคันนี้ตัดสินใจแล้วจะซื้อรถคันนี้วางเงิน ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ว่าเราต้องรอรับรถถึง สิบเจ็ด ปีนะคะ
สิบเจ็ด ปีกว่าจะได้รถโอ้โหจองกันแบบว่า
มันเป็นรถของเยอรมันตะวันออกแล้วก็
อ๋อ
กำลังการผลิตเขาก็น้อยกระบวนการผลิตก็ค่อนข้างยุ่งยากก็ต้องใช้เวลาในการรอคอยนิดนึง
ค่ะ
เดี๋ยวเราดูด้านหลังกันค่ะ
ด้านหลังนะคะ
ฝากระโปรงหลังเลย
พาคุณผู้ชมมาดูด้านหลังกันนะคะว่า กระดาษผสมกับใยผ้าเนี่ยเป็นยังไงนะคะ
ที่ไม่เคยได้เห็นเลยอยากให้ไปให้คุ้นเคยป่าทะเลภูเขาใหญ่จ่ายสตังค์ก็ไม่เยอะจ่ายเท่าไรคือในคนไทย
โอ้ เข้ามาที่เจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะได้เห็นรถแปลกๆเยอะแยะมากมายเลยนะคะไม่ว่าจะเป็นอย่าง classic car นี่ก็มีทั้งรถที่เป็น stainless steel รวมถึงรถที่เป็นเรือด้วยนั่นเองรถสะเทินน้ำสะเทินบกนะคะอย่างเช่นคันนี้ไม่เคยเห็นมาก่อนเลยค่ะเป็นรถกระดาษผสมใยผ้านั่นเองนะคะแปลกๆทั้งนั้นเลยค่ะ พูดถึงรถที่นี่นี้มีมากมายหลากหลายคันจริงๆเลยถ้าเกิดนับรวมๆแล้วเนี่ยอยู่ที่ประมาณกี่คันคะ
ที่จอดในพิพิธภัณฑ์ได้ก็ประมาณสามร้อยกว่าคันนะคะ
โอ้คุณผู้ชมคะพิพิธภัณฑ์แห่งนี้มีขนาดใหญ่มากนะคะแล้วก็เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เปิดให้กับคนทั่วไปได้เข้ามาชมรถโบราณกันอย่างใกล้ชิดเลยล่ะค่ะเดี๋ยวในช่วงหน้านะคะเราไปดูกันนะคะว่ารถเหล่านี้เนี่ยเคยไปจัดแสดงที่งานไหนกันบ้างค่ะ
Ashley, Japan, Bangkok.
Hello, Bangkok.
From Laos.
Hello, Bangkok.
Yeah, by the way.
By the way.
By the way. By the way. Hello, Bangkok.
คุณอาจสงสัยว่าเสม็ดวันนี้เป็นอย่างไร
ก็เริ่มมาหน่อยๆนะฮะ
ก็ดีขึ้นนะครับ
ก็มีพวกต่างชาติมั่งทัวร์จีนรัสเซีย
Lovely. No evidence of the oil spill at all.
อาหารทะเลปลอดภัยหรือเปล่า
อาหารการกินก็เหมือนเดิมอะค่ะ
It's yummy.
Fresh. It had seafood every day.
ป้าก็ยังกิน
ทรายขาวเหมือนเดิมไหมน้ำทะเลใสหรือยัง
ปกติมากๆเลยครับ
น้ำก็ใสเหมือนเดิม
ชายหาดสวยเหมือนเดิม
I really love this place.
Who worries about anything?
เสม็ดเริ่มดีขึ้นแล้วเหลือก็แต่ความเชื่อมั่นของคนไทยที่ยังไม่เหมือนเดิม วันนี้เรายังคงดูแลธรรมชาติและผู้คนอย่างต่อเนื่องและอยากชวนคนไทยกลับไปเที่ยวเพื่อช่วยให้เสม็ดกลับมาสวยงามอีกครั้ง
เสม็ดสวยเหมือนเดิมครับผม
กลับมาเลยครับ กลับมาเสม็ดกันอีกครั้งนะครับ
คนไทยต้องมาเที่ยวเกาะเสม็ดครับ
Please come, you won't regret it. I promise you.
เราไปเที่ยวเสม็ดกันเถอะ
คุณหญิงคะอย่างรถโบราณสมัยก่อนเนี่ยเป็นรถสามล้อเยอะมากเลยนะคะ
ค่ะ
เมื่อพูดถึงสามล้อเนี่ยนึกถึงรถยอดฮิตของบ้านเราเลยอ่ะ
ค่ะ <chuckles>
ก็คือรถตุ๊กตุ๊กนั่นเองค่ะเรียกได้ว่าเป็น
ค่ะ
Amazing Thailand เลยนะคนต่างชาติเข้ามาก็จะแบบโอ้โหชอบตุ๊ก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 ต้องอยากนั่งกันนะคะ
ใช่ค่ะ <chuckles> ค่ะ
พูดถึงรถตุ๊กตุ๊กเนี่ยค่ะมีวิวัฒนาการยังไงบ้างอะคะ
รถตุ๊ก ๆ บ้านเราจริง ๆ แล้วนะคะ ได้ เอ่อ ก็คือเอานำรถกระบะเล็ก ๆ ของญี่ปุ่นเนี่ยค่ะ นำมาดัดแปลงให้เป็นตุ๊ก ๆ บ้านเราแทนสามล้อถีบนะคะซึ่งในช่วงยุคนั้นที่
อืม
ที่นำเข้ามาเนี่ย ก็เพราะว่าเขาถูกสั่งห้ามไม่ให้สามล้อถีบวิ่งในกรุงเทพมหานคร
อ๋อจากสามล้อถีบนะคะก็เลยกลายเป็นสามล้อเครื่องนั่นเองค่ะเป็นตุ๊กตุ๊ก่บ้านเราตอนนี้นะคะมีชื่อเสียงโด่งดังไปทั่วโลกเลยค่ะตรงนี้ก็เป็นเกร็ดเล็กน้อยๆนะคะที่เราสามารถที่จะเห็นกันได้ในบ้านของเรานั่นเองค่ะโอ้โหพูดถึงนะคะคนที่เข้ามาเที่ยวที่เนี่ยก็สามารถที่จะเข้ามาชมเข้ามาดูวิวัฒนาการต่างๆที่สำคัญก็คือฟรี
ใช่ ใช ค่ะ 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 <chuckles>
แน่นอนเลยค่ะสุดท้ายให้คุณหญิงเนี่ยได้ฝากเชิญชวนคุณผู้ชมแล้วกันค่ะ
ค่ะ ก็ถ้าใครนะคะอยากพาลูกหลานนะคะ เด็ก ๆ เล็ก ๆ แดง ๆ นะคะ มาเที่ยวนะคะ มาเรียกได้ว่านอกจากเที่ยวแล้วยังได้รับความรู้ ยังได้รู้อีกว่าวิวัฒนาการของรถแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะเป็นยังไงนะคะ ที่นี่นะคะก็เป็นอีกที่หนึ่งที่น่าสนใจนะคะ <chuckles>
ค่ะและที่นี่แหละค่ะก็คือเจษฎาเทคนิคมิวเซียมนะคะพิพิธภัณฑ์ที่มีการนำเอารถโบราณหลายๆรุ่นเลยนะคะมาเก็บรวบรวมไว้นะคะโดยนักสะสมชาวไทยคุณเจษฎาเดชสกุลฤทธิ์นั่นเองค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ที่สำคัญนะคะต้องบอกว่าที่นี่เป็นที่แรกแล้วก็เป็นแห่งเดียวในประเทศไทยของเราด้วยที่มีการรวบรวมรถได้เยอะมากขนาดนี้
ค่ะ ใช่ <chuckles>
ถ้าใครอยากมาหาความรู้กันนะคะแล้วก็มาดูความแปลกๆของรถแต่ละรุ่นในสมัยก่อนเนี่ยมาได้เลยที่นี่ค่ะวันนี้นะคะต้องขอบคุณคุณหญิงสุชาดามากเลยนะคะขอบคุณค่ะ
ค่ะ อืมค่ะ
คุณผู้ชมคะครั้งหน้ามหัศจรรย์เมืองไทยจะพาไปที่ไหนต้องคอยติดตามชมนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ที่ที่เธอกับฉันไม่เคยไป ใครจะทำให้หุ้นตกใครจะทำให้โลกแตกเรื่องอะไรที่ต้องแบกเก็บใส่ลังเอาไว้ก่อนได้เวลาให้ใจพักได้เวลาต้องไปพเนจรเธอก็มีกระเป๋าและฉันก็มีกระเป๋าจะรอให้คนเขายืมทำไมเก็บฝันที่เรามีใส่กระเป๋าของเราไป ไปเที่ยวในเมืองไทยกัน